วันนี้เราจะไปชมมหาลัยไหนกันคะ
Mercy University ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนู้นค่ะ
ซึ่ง Mercy จะอยู่ใจกลาง Manhattan เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับห้างเมซี่เลย
แล้วก็มันอยู่บนถนน ที่ 34 ตัดกับ
สาย4แต่กับ 6
6 และซึ่ง 34 มันก็จะมี Penn Station ซึ่งเป็น train ขนาดใหญ่ที่เวลาเราจะเดินทางไปเมืองอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มายืนยันว่าไม่มีมหาลัยไหน ใจกลางเมือง
เดินไปอย่างนี้นะเดินอย่างนี้
มหานคร New York ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวพาไปชมข้างในค่ะ นี่นะคะ Mercy University Manhattan Campus นะคะ
พอเข้ามาด้านในอาคารนะคะ ก็จะเจอ Security Guard นะคะ เนื่องจากมันอยู่กลางเมืองเนาะ ความปลอดภัยเขาก็จะต้อง safe นิดนึง ถ้าไม่ใช่นักศึกษาก็เข้าไปไม่ได้นะคะ
Mercy University นะคะ Main Campus ก็อยู่ที่ Westchester นะคะ ทางตอนเหนือนะคะ แล้วก็จริงๆ การเดินทางก็สะดวกมากนะคะ จาก Manhattan Campus นะคะ เราเดินออกไปแค่ 10 นาทีนะคะ ก็จะถึง Grand Station ที่เป็น Train Station นะคะ นั่งรถไฟไป 35 นาทีเป็น Direct Train ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วไปถึงที่นั่นเขาจะมี Station Mercy University เลย แล้วเดินจาก Station เนี่ย 5 นาทีก็ถึง Campus ค่ะ จริงๆ Campus ที่ Westchester ถือเป็น campus ที่อยู่ในย่านคนรวยนะคะ ก็ปลอดภัยมากๆนะคะ แต่มันจะไกลออกไป ถ้านักเรียนสนใจแล้วอยากอยู่ใน New York เนี่ย อยู่ campus Manhattan ดีที่สุด ตอนนี้นะคะพี่บีกับพี่วิวนะคะ ก็อยู่ที่ Lounge Area นะคะ ชั้น 3 นะคะ
อันนี้คือห้องสมุดนะคะ
เข้ามาด้านในของ campus แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าที่คิดนะคะ แล้วก็ Facility เนี่ยมันใหม่มากๆ มีบริการตู้ชาร์จแล็ปท็อปและมือถือให้ใช้บริการฟรีด้วยนะ สาขาระดับปริญญาโทที่ Mercy เปิดรับนะคะ ได้แก่ MBA MS Business Analytics MS Computer Science MS Cyber Security ซึ่งสาขาพวกนี้น้องๆสามารถเข้าผ่านระบบ Pathway ได้นะคะ ต่อไปเราจะไปดู Bowie Media Center อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะสอนวิชาพื้นฐานที่นักเรียนทุกสาขาจะต้องเรียน สำหรับนักเรียนที่เรียนด้าน Finance ก็จะได้ใช้ห้องนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีนักเรียนนั่งเรียนอยู่ในห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบดูกัน ชอบห้องนี้มากๆเลยอ่ะ มีแล็ปท็อปให้นักเรียนใช้ อาจจะเพราะว่าเขาน่าจะใส่โปรแกรมอะไรบางอย่างที่แล็ปท็อปของนักเรียนเองอาจจะไม่มี เนี่ยน้องๆคิดดูดินั่งเรียนไปเหม่อไปมองข้างนอกก็ยังแบบเป็นวิวเมืองใหญ่อะ จะเห็นได้ว่าห้องที่เขามีให้นักเรียนนี่หลากหลายมากเลยนะแบบ
อันนี้นะคะเราอยู่ Business School เรากำลังจะไป IT แล้วก็ OIEG ที่สอนให้เรียนภาษาแล้วก็เรียน Pathway จ้ะ ที่นี่นะคะ จากที่เราเดินเห็นจะเห็นว่ามีหน้าฝรั่งเยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่ majority ของเด็กอินเตอร์ของเขามาจาก North European country Norway Sweden อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าห้องนี้นะคะ ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ 2 ฟังก์ชัน คือเป็นห้องขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ก็ได้โดยมี partition กั้นกลางนะคะ ที่ Mercy จะมี Meeting Room เพื่อให้บริการกับนักศึกษา โดยที่จะมีเป็นรอบๆตามที่เห็นบนจอ นักเรียนก็ต้องทำการจองก่อนเข้าใช้บริการ
จะมีที่ไหนคะถูกและดีอย่างเงี้ย
จริง
จะเข้าใจว่า facility มันคือแบบพรีเมียมมากอยู่กลางเมือง
ใช่ ปกติกลางเมืองขนาดนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่มีอ่ะแล้วราคานี้อ่ะ tuition fee ถูกมาก
ใช่
มี scholarship อีก
OIEG หรือ Oxford International Education Group นะคะ ก็จะดูแลในส่วนนักเรียนที่เรียน Pathway นะคะ
Hello, my name is Phil. I'm the director of Oxford International in New York City. We are in our beautiful Manhattan campus, which is right in the heart of downtown. Just outside the window there, we can see Macy's, and we are across the street from the Empire State Building, 20 minutes from Central Park, Times Square, Wall Street. Here we have a visa-approved ESL school. During our ESL program, you will learn a little bit of everything. We do grammar, vocabulary, reading, listening, speaking, writing, and we have all levels from very low to very high. Also, as part of the ESL program, we have a social activity program. So at least twice a week, all our students have the option of taking part in our activities. This could be going to a Broadway show, to a Yankees game, going to a coffee and ordering some coffees together and having a chat. It can be a bit of anything. In class, you'll be given plenty of chance to speak as well. All of our teachers are qualified, certified, and New York recognized teachers. And you will be doing group work, solo work, pair work, a little bit of everything. You will speak, and you will speak a lot, so come ready for it.
อันนี้เป็นคลาสสำหรับนักเรียนที่เรียน Pathway นะคะ
We have both undergrad and grad students for Pathway, and our Pathway program takes students who are not quite ready for the English level of a native university, and we help you improve. During the program, you take both English classes with us and your credit classes with Mercy University, so that at the end of the first year, you are ready to jump straight into your second year of university.
อันนี้นะคะเป็นส่วนที่นักเรียนมาเรียน Pathway นะคะ เราแทบไม่เห็นนักเรียนเอเชียเลย ชั้น 7 เป็นที่พักนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แชร์กัน 3 คนนะคะ
Some rooms they have one bathroom, some has two.
ที่นี่นะจ๊ะมี 35 ห้องนะคะ แต่ละห้องจะมี 2 ห้องนอนข้างใน แล้วแชร์กัน 2 คน คือพูดง่ายๆอย่างที่ดูรูปนะคะ ห้องหนึ่งมี 2 เตียง มี 2 ห้องใน 1 unit
เท่ากับห้องใหญ่หนึ่งอะมี
เพราะฉะนั้น
4 คน
4คน 35 ห้องก็รับได้นักเรียน 140 คนต่อเทอมเนาะ แล้วก็อยู่เป็นเทอมหรือเป็นปีก็ได้ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะจ้ะแต่คิดว่าคงจะเต็มเร็วๆนี้แหละจ้ะ
ราคาค่าที่พักเนี่ยมันรวมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตและค่าซักผ้าไปหรือยัง
ค่ะรวมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าซักผ้าเนี่ยยังไม่รวมเพราะว่าเขาจะมี facility ให้ต่างหากเราต้องมาหยอดเหรียญจ้ะ เมื่อกี้คุณเลยบอกพี่ว่าอาหารหนึ่ง meal นะคะ เราเอาสลัดได้ เอา main ได้ นะคะและอันที่สามก็คือเป็นผลไม้หรือโยเกิร์ตในอันนี้ได้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะ แล้วก็มาอันนี้ได้อีกชิ้นหนึ่งจะให้เราเลือกจากตรงนี้จ้ะ
อิ่มแน่นอน ตรงข้ามกับ Mercy นะคะ ไอ้ตรงข้างล่างที่เรามองไปเห็นเนี่ย เขาก็จะมี Exhibition Harry Potter เนาะ มันก็จะอยู่ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ปีหน้าอาจจะมีเป็น Exhibition อื่นมาแทน
ตอนมาทีแรกจะนึกว่าอยู่เขาเล็กมาก เพราะมันเป็นทางขึ้นอ่ะมันเล็กมากๆเลยแต่พอขึ้นมาทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
อืม อืม
เพราะจริงๆแล้วตึกเขาอ่ะมันใหญ่ไปถึงหัวมุมถนนที่เราเห็นเลย ตรง Capital One Cafe อะ
อืม อืม
แต่ว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยให้เช่าไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว เขาบอกว่า contract มาระยะยาว ถ้าทันทีที่คนเช่าเขาหมดสัญญา เขาจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นของมหาวิทยาลัยทั้งหมด
ข้างล่าง Mercy นะคะ มีคาเฟ่ที่ชื่อ Capital One นะคะ ก็มากินอาหารได้เลยค่ะ อ๋อ นี่เป็นแบงค์นี่นะคะ นักเรียนก็มาเปิดแบงค์ที่นี่ได้ แล้วก็คาเฟ่ด้วย มานั่งทำงานได้ด้วย
พี่บีกับพี่วิวทัวร์มหาลัยจบแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามหาลัยเนี่ยมันตอบโจทย์น้องที่ชอบอยู่กลางเมือง
คนไทยอะเนาะไม่ว่าจะมาจากจังหวัดไหนอะถ้าไปต่างประเทศแล้วต้องการสีสันเพราะบ้านเรามีสีสันอะแล้วถ้าคนที่แบบว่าต้องอยู่เมืองใหญ่ๆอย่าง
อืม อืม ใช่
New York อะมาอยู่ที่ Mercy University พี่บีว่าเหมาะมากมันปลอดภัยอะ
ใช่ เพราะจริงๆ New York มันใหญ่มาก แต่อันเนี้ยมันกลางไม่รู้จะกลางกลางของ Manhattan อีก Manhattan ก็ใหญ่มากแล้ว แต่ตรงเนี้ยใกล้ทุกๆอย่าง เช่นลงไปก็ช้อปปิ้งแล้วก็มีร้านอาหารเกาหลีอยู่ไม่ไกลจาก นี้
Korea Town อยู่แถวๆนี้
แถมเมซี่ก็คืออยู่แบบตรงข้ามคนละบล็อกกับมหาลัยเลยก็คือดีมากๆชอบ
ค่ะ เส้น 34 มันจะเป็นเส้นยาวเนาะมันจะเป็นเส้นเดียวกับ Madison Square Garden แต่ว่าอันนี้มันอยู่ระหว่าง 6th Avenue ซึ่งมันก็เป็น Avenue ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะกลางเมือง
อือฮึ อืม
แล้วก็โรงเรียนเขา Facility ดีมาก ขึ้นมาข้างบนมัน modern ใหม่หมด
ใช่
แล้วก็หอพักอยู่ข้างบน
อืม
ซึ่งหอพักเนี่ย unit หนึ่งอะจะมีแค่2ห้อง
อืม
ทีนี้สำหรับคนที่เป็นเพื่อนอะเพื่อนสาวอยากมาเรียนที่ New York
ได้
imagine ถ้ามา2คนเราสบายเลยเนาะเราอยู่ห้องด้วยกันเลย2คนแล้วเราก็แบบกลางเมืองเลยแล้วราคาก็ไม่แพง
อยู่ด้วยกันเลยใช่ อืม อืม ใช่
แล้วก็ปลอดภัย จุดหนึ่งที่รู้สึกประทับใจเพราะว่าชั้น 3 ชั้น 4เนี่ยเป็นห้องเรียนมันใหญ่มากนะ
ใหญ่มากอืม
แล้วก็ถ้าเราอยู่ชั้นบนห้องชั้น 7เนี่ยที่เป็น dormitory เราสามารถลงมานั่งใน lounge study ได้ทั้งคืน 24 ชั่วโมง
ใช่
campus เปิด 24 ชั่วโมงไฟสว่างตลอด
อืม
คุณจะมานั่งอ่านหนังสือทำรายงานถ้าเราไม่อยากอยู่บนห้องเราเรามาอยู่ที่นี่ได้นะ
อืม
แล้ว facility อย่างพี่บีโชว์ให้ดูอะ
อืม
จะเห็นว่ามันใหญ่มาก มาเสียบปลั๊กชาร์จนู่นชาร์จนี่ เวลาช้อปปิ้งเหนื่อยๆปัญหาคือไม่รู้จะไปนั่งที่ไหน
จริง
หาห้องน้ำที่ไหน ถ้าเรียนที่นี่เรากลับบ้านก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเข้าไปต่อใหม่
<laughs>
จุดเด่นคือค่าเรียนถูก
อืมใช่
ค่าเรียน ปริญญาตรีมี scholarship ปริญญาโทไม่ต้องมี scholarship ก็ถูกอยู่แล้ว
ไม่มีเพราะว่ามันถูกมาก
ถ้าใครสนใจเรียนที่ Mercy University นะคะ ติดต่อทาง North America Study ได้เลยนะคะ เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะคะ
ๆอืม
บริการฟรีค่ะ